ฉันน่ะงงมากเว้ย ไปบิตคอยอ่ะ บิตคอยไปอ่านใน Google เมื่อเช้าอ่ะ Ethereum USD BTC BTG GSD อะไรมั่วไปหมดละ เอาง่ายๆมันเหมือนหุ้นเว้ย เข้าไปนั่งเทรดเว้ย มันจะมีตัวเหมือนหุ้นอ่ะ ตอนแรกหุ้นฉันก็ไม่รู้หรอก พอฉันเล่นไปเรื่อยๆสักปี2ปีฉันก็เริ่มรู้ว่ามีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ พอลองซื้อขายอ่ะ ได้เงินจริงๆนะ แต่ฉันชอบดูว่า มันเทรดได้ทุกวันเว้ยฉันว่ามันดีกว่าหุ้นนะ นั่นน่ะเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนอ่ะ หุ้นอ่ะมันเปิดแค่จันทร์ถึงศุกร์เว้ยแต่ว่าบิตคอยอ่ะแกเทรดได้ทั้งวันทั้งคืน มันขึ้นฮะ แกก็ขาย ลงพอมันลง แกก็ไปซื้อ พอขายปุ๊บแกก็เอาตังค์ซื้อตัวใหม่ ตัวใหม่เสร็จปุ๊บแกก็ซื้อ พอมันขึ้นแกก็ขายแกไปเล่นตัวใหม่สับไปเรื่อยๆอ่านข่าวดูว่าเขาเล่นตัวไหนแค่นี้มันเป็นการหาเงินที่ง่ายมานั่งเทรดปุ๊บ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 แต่ต้องอ่านภาษาอังกฤษออกนะ เพราะว่ามัน co กับ Binance แกต้องอ่านภาษาอังกฤษออกเพราะพวกนี้มันเป็นของอเมริกาแกต้องอ่านภาษาอังกฤษได้ระดับนึง ขอเรียนรู้ก่อน